สวัสดีครับผม ผมเพชรพระรวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม มาละพี่น้องรัฐบาลไทยของยายนง งวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้ามาเบิ่งของยายนง จับคู่บ่เข่าหรอกพี่น้อง <coughs> แต่ว่าเลขวิ่งนั่นว่ามันคักเติบอยู่พี่น้องเข้าบนล่างเลย เพิ่นให้บนล่างเจ็ดตัวเดียวพี่น้องบนล่างเจ็ดตัวเดียว พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อสายวิ่งสายแล่นที่จังใดก็บ่ผิดหวังดอก คันเลขบ่เป่าบ่เบิ้ลนั่นบ่ หน่วยวานบ่ผ่านแล้วล่ะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเพิ่นเน้นเจ็ดสี่เจ็ดห้า เลขมันมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดแม่นบ่ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ให้เจ็ดตัวเดียวเข้าบนเข้าล่างได้พี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างเจ็ดตัวเดียว หน่วยว่ามันคักว่ามันสุดยอดที่เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ย หายากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากทุกอาจารย์ทุกสำนักเพิ่นสิให้สามตัวเพิ่นก็มาเน้นสองตัว แม่นบ่พี่น้อง ที่แน่ๆนี่คือสองตัวนี่เพิ่นให้วิ่งอยู่แล้วสองตัวบนล่าง อันนี้ให้ตัวเดียวว่ามันคักเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เลขวิ่งตัวเดียวนี่จับให้ตัวเดียวนี่ว่ามันคักสุดยอดอยู่เด้ เลขมันเป่ามันเบิ่นซื่อดอกพี่น้อง คันเลขบ่เป่ามันเบิ่นนี่ห้วย ว่ามันซ้ำได้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่อีหลีเด้ เอามาตามกันต่อพี่น้อง เลขวิ่งเข้าเจ็ดบนล่าง คักอยู่ ตัวเดียวได้พี่น้องได้ อย่างไรเนาะ เอฟ ซี พี่น้องเฮาที่ <coughs> ขอต้องขอไป เอฟ ซี เขาไม่กดติดตามไปได้พี่น้องเด้อ มื้ออื่นนี่สิไปตามรัฐบาลไทย คนลึกลับ กับพ่อเซียนทุ่งฝนรัฐบาลไทยได้พี่น้องมื้ออื่นวันเสาร์ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งใหม่เฮาก็กดติดตามไว้ ที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆมันก็สิดีดขึ้นเลยนะพี่น้องคันเฮากดติดตามไว้ สิบหก เอามันสุดก่อนพี่น้อง เลขไทยได้พี่น้องเด้อ <coughs> เพราะว่าต้องเขียนบอกเนาะพี่น้องเพราะว่ายายน้องเพิ่นมีลาวพัฒนานำ และเพิ่นก็ให้มาทุกงวดพร้อม คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าจังไดคือเก่าเลขวิ่งตัวเดียว สายวิ่งสายแล่นอย่าพลาด เด็ดขาดเลย เราก็จับแม่นของเราอยู่เด้ สุดยอด บ่แม่นย่อง เลขสิบตัวจับให้ตัวเดียวนี่ เก้าพี่น้องเก้า ตัวเดียวเลย สายวิ่งสายแล่น มาบนล่างคือเจ็ดเด้อ พี่น้องเฮาจึงสิได้น้ำลาย เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง พี่น้อง แล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อม ตรงกันกับเลขฝันเห็นพอ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นอัดเสียงเพิ่นอัดเสียงมาเว้าสู่ฟังอะนะ ตรงกับเลขคำนวณเพิ่นเน้นให้เลยเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวคิดเน้นให้ ตรงกับเลขความฝัน บ่เคยฝันกับฝันเพิ่นว่า บ่เคยฝันเห็นกับฝันเห็น เก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดสอง เลขบ่ได้คิดหลายพี่น้องเลขมีสองหลัก มีหลักเก้ากับหลักเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดคู่บนล่างนะพี่น้องเด้อ แปดคู่บนล่าง ตัวเน้นนี่พี่น้องนี่ตัวเน้นได้นี่ ตรงกันกับเลขฝัน นี่ ตัวนี้ที่เป็นตัวเน้นสุดๆเก้าสองก็ที่เป็นตัวร่องกับเจ็ดสี่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เลขแปดคู่บนล่างไปกลับได้พี่น้องเด้อแปดคู่บนล่างไปกลับ แต่ก็มีตัวเน้นอยู่พี่น้องมีตัวเน้นอยู่ เก้า ศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่เป็นตัวเน้น เก้าสองเจ็ดสี่นี่ที่เป็นตัวร่องนะพี่น้อง เป็นตัวร่องซุ่มนี่ก็ที่เป็นตัวกันนะนี่ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอา สิบหกตุลานี่เลขไทยของยายนง บนล่างเป็นให้เก้าตัวเดียวไว้เอา ของเก่างวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะของเก่างวดที่แล้วเป็นให้เจ็ดตัวเดียวแต่ว่าจับคู่บ่เข้าดอก เพราะว่าเลขมันเป่ามันเบิ่น ก็ยอมรับนะพี่น้องเลขมันเป่ามันเบิ่น เดี๋ยวเทียบใส่กับของเก่าให้เบิ่งเลยนี่ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าเก้าสี่เก้าห้า เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเพิ่นเน้นให้ที่ เก้าศูนย์เก้าสอง ตก ตกเอ้ยเก้าศูนย์เก้าหนึ่งตัวเน้นเก้าสองแล้วก็เจ็ดสี่นี่เป็นตัวรองนะพี่น้อง บนล่างไปกลับได้พี่น้องได้บนล่างไปกลับนี่ เบิ่งเห็นบ่ ตัวเพิ่นวงกลม เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นขีดเส้นใต้นี่ขีดเป็นตัวรองนี่เก้าเก้าสองแล้วก็เจ็ดสี่นี่พี่น้อง ซุมนี้ก็ขีดเป็นตัวกันนะนี่ เก้าสี่เก้าห้าเจ็ดสองเจ็ดห้านี่ขีดเป็นตัวกันเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอา มีของเก่าเทียบให้เบิ่งพร้อมเออเริ่มให้เบิ่งตัวละ เพราะว่าคนละยายน้องคนมีเล่านำ เห็นว่าเพิ่นเขียนบอกไทยว่าซั่นนี่เลขไทยเด้อพี่น้องได้สิบหกตุลานี่ นี่ล่ะ เอา มักชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่กันมามักเข้ากับพานเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอบคุณยายน้องหลายๆครับผมเอาโชคหมานแห้งๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม